สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกครับ กับช่องศักดิ์ชัย วิลากุลครับ มื้อนี้จะพามาเบิงต้นกระเจี๊ยบครับ เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์เกษตรนะครับ เป็นพันธุ์เกษตร เป็นกระเจี๊ยบขนาดใหญ่ครับ ลูกใหญ่ครับ อ่า ลูกลูกใหญ่มากเลยครับ ปลูกง่ายครับดกครับ จะพามาเบิง อ่า กระเจี๊ยบนี่ปลูกอยู่หลังบ้านครับ ปลูกหน้าแล้งถ้าหน้าฝนจะ ก็จะงามครับหน้าแล้งก็จะงามอยู่ครับ ครับ ใครสนใจนะครับใครสนใจอยากจะได้กระเจี๊ยบ ไปต้ม นะครับ หรือจะเอาไปเป็นทำพันธุ์นะครับ ใครสนใจอยากสิเอาไปต้มไปปลูกเป็นพันธุ์กะ ติดต่อผมได้นะครับ คือผมนายศักดิ์ชัย วิลากุลนะครับ ที่อยู่บ้านเลขที่สี่สิบ บ้านมดงาม ตำบลเมืองสีไข่ อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถ้าสนใจ กะติดต่อครับเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ครับ ผมศักดิ์ชัย วิลากุลครับ หรือว่าศักดิ์ชัยครับ สนใจนะครับ อ่ากระเจี๊ยบในการขายนะครับ อ่าถ้าเป็นใครสนใจอยากได้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะเอาไป ไปปลูกนะครับ ก็จะขายโลละสามร้อยบาทนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์เป็นอ่ากระเจี๊ยบเมล็ดพันธุ์เกษตรครับที่เขาเอาไปต้มกินครับหนึ่งบำรุงร่างกายครับคุณสมบัติของเพิ่นสองลดไขมันในเส้นเลือดสาม อ่าลดความดันนะครับ ดับกระหายนะครับบำรุงหัวใจครับ คุณสมบัติ เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์เกษตรครับดกครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ นี่ดกมากเลยครับ ดกเป็นจากต้นครับ จากแต่ไอแต่เหงาครับ จนหอดยอดเลยครับ ปลูกง่ายครับ ปลูกใส่กระถางก็ได้ หรือว่าเฮาจะ อ่าปลูกว่านตามทุ่งนาหลังจากเฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยนะครับ ถ้าไผสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าไผบ่อยากได้หลายไผอยากได้อ่าเอาหน่อยๆไปปลูกอยู่บ้านลองปลูกเบิงกะ โทรสอบถามได้ครับ กะเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ครับ สนใจติดต่อได้ครับ กะ ปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายบ่มีสารเคมีครับเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีปลูกแบบธรรมชาตินะครับ เจี๊ยบปลูกธรรมชาติเป็นกระเจี๊ยบพันธุ์เกษตรครับพันธุ์ใหญ่ครับ กลีบหนาครับ นะ ครับถ้าใครสนใจก็โทรได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ครับ สนใจก็โทรหาผมได้ผมศักดิ์ชัยครับ ครับถ้าใครสนใจก็ โทรสอบถามได้ครับ ครับท้ายสุดนี้ผมก็ขอฝากไว้เนาะครับเนาะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ